โอ้เจ้านี่ทำทีไม่ต้องมาแย่ ตอนนี้กำลังแย่ อยู่สักไปคง <laughs> อ่ะนะครับเกาะทักทายเฮฮากันนะครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านอ้ายโจ๊กนะครับผมอ่าต้องข่อขอบคุณนะครับผมสถานที่นะฮะในการทำอาหารตัวนะครับผมจากบ้าน
สวัสดีค่ะ โย
เอ เจ ครัวกระทะลึกนะครับผม อา
มีทุก่ที่เลยครัวเธอท่าเลยอ่า
ครับผมอ่าอยู่ต้นได้เฮาก็ลึกก็ลื่นได้นะครับผมตามสไตล์บ้านเฮานะครับ
แม่นค่ะ
วันนี้เฮาจะมาในรูปแบบอาหารประยุกต์ครับพี่แอน
จ้า
นะนะฮะ
อะไรเป็นอะไร
เป็นขนมจีนแบบประยุกต์ประยุกต์
อ่า อ่า
อ่าผมขนมจีนนี่ไม่ได้มาจากเมืองจีนต้องบอกก่อนอ่าขนมจีนนี่เป็นขนมเส้นในบ้านเฮานะครับผมอ่าเป็นของกินง่ายๆโดยเฉพาะช่วงปิดเทอมเนี่ยเฮาจะกินขนมจีนกันเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ อืม บ่อยขึ้น
ครับเพราะว่า
เพราะว่า
ลูกหลานตานเต้าอยู่บ้านนักอ่าคนเฒ่าคนแก่ก็อยู่บ้านนักป่วย แล้วก็
ทำทีเดียวเลย
ทำทีเดียวก็กินแกงหม้อใหญ่
จ้ะอืม
อ่านะผมวันนี้เราจะขอบะเนี่ยกินของกินแบบคนเมืองนะ
บ่เหมือนกับเปิ้ลเหมือนต่างอีเตอะเออ
ครับเราจะไปคบชู้สู่ชายไม่ใช่ เราจะไปเป็นเพื่อนว่าไปเป็น เอ่ออาคันตุกะของภาคอีสาน
อ่า
อ่าเราจะมาอยู่ในธีมของการทำขนมเส้นน้ำสวนสาธารณะ
ว้าวว้าวว้าวว้า
<laughs> นะครับส
วเป็นจะได
สวัสดีทักทายป้าทุนดีนะครับอ่านะครับผม
ป้าทุนดีสวัสดีค่ะ
ขนมเส้นสวนสาธารณะนี้นะครับผม
เออ
เป็นนะผมรากซับเข็มอย่างหนึ่งเป็นอาหารแห่งติ่งหนึ่งที่ไอ้โจ๊กทำการแยกออกมาอ่า
อืมอันนี้ตอนกำลังคิดวิเคราะห์วิจารณานะคะ
ครับ เปิ้ลมีขนมเส้นน้ำยาป่ากันอ่าไอ้โจ๊กใจขนมเส้นสวนสาธารณะ
เอออ๋อ อ๋อเข้าป่าบ่าได้ช่วงนี้นะคะเออ
อ่าเข้าป่าได้ครับผม เปิ้ลเผาป่ากัน
แม่นเดี๋ยวเขาจะว่าหาวเผาเบอร์ใจเออ
<laughs> ไม่ได้มาใช่ <laughs> ครับคือว่าเราจะประยุกต์อาหารให้มันง่ายขึ้นกว่าเดิม
อืม
เฉพาะขนมเส้นน้ำยาป่าเนี่ยก็ง่ายอยู่แล้ว
อ่า
เราก็จะมาทำขนมเส้นสวนสาธารณะซึ่งเฮาอู้กันตามตรงบัดเดี๋ยวนี้มันมีอยู่ที่หัวทุกทั่วหัวระแห่งของบ้าน
ใช่
อ่านะผมหมู่หนึ่งก็มีสวนสาธารณะหมู่สองก็มีสวนสาธารณะอ่า
แม่นค่ะ
อำเภอหนึ่งก็จะมีสวนสาธารณะให้คนไปพักผ่อนหย่อนใจกัน
เขาก็เลยเป็นขนมเส้นน้ำยาป่าในเมือง
ถูกต้องนะครับผม
อ่า เพราะว่าป่าในเมืองนี่เขาเป็นสวนสาธารณะปลูกป่าปลูกอะไรอย่างขึ้นมาเพื่อมีความร่มรื่นอ่า
จ้ะ อ่า ถูกต้องเลยนะครับผมอ่านะครับผมเพราะว่าบัดเดี๋ยวนี้จะเข้าป่าเข้าดอยเนี่ยก็อันตราย
อ่า ค่ะ
ครับ
วัตถุดิบอาจจะบัจใจป่าอย่างเปิ้ล
จ้ะ
นักแต่ก็มีคงรูปแบบที่ป่าพ่องบาป่าพ่องอ่า
จ้า ครับผมอ่าคือขนมจีนน้ำยาป่าแล้วนะครับผมส่วนประกอบของเปิ้ลเนี่ยก็จะมีพริกแกงอ่าซึ่งพริกแกงนี่ก็จะประกอบไปด้วยพริกแห้งอ่าข่า
อ่า อืม อืม
ตะไคร้ ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมกระชายอ่านะผมเหมือนกันไอ้โจ๊กเขาก็ตำไว้ละไว้เรียบร้อยแล้วแบบนี้อ่า
อ่า อ่า
ก็จะตำกันแบบลักษณะหยาบๆสักหน่อย
อ่ามือตามากๆอืม
อ่าผม อ่ามือตำมาบาบนะครับถ้าตำละเอียดไปก็ไม่ใช่ป่า
แม่นแล้วจะไปเห็นว่าเป็นป่าอืม
อ่าถ้า ถูกต้องนะครับผมอ่าอันนี้ก่อนนี้นะครับแล้วจริงๆแล้วเปิ้ลโขกรวมกันกับตัวของ เนื้อปลาอ่าบอกว่าจะเป็นปลาดุกปลานิลนะฮะปลาอย่างก็ได้ที่หาได้ในตอนนั้น
จ้ะ เพื่อความนัว
จ้ะแต่เฮาเนี่ยต้องขอประยุกต์โดยการใส่เป็นตัวของปลากระป๋อง
อืม น่า
อ่าเพราะว่าปลากระป๋องหาง่ายอ่านะผม
ใช่ค่ะ อันนี้มาจากถุงยางชีพของเรา
จ้ะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำปลาร้าอ่าอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันเป็นน้ำปลาร้าขวดนะครับผมสำเร็จแบบนี้
<laughs> อ่า อืม แม่น
ใครชอบยี่ห้อเนี่ยก็จัดเข้าไปได้เลยบะหมี่พิษนะฮะยิ่งยี่ห้อที่ถูกปากเขายิ่งอร่อยอ่านะครับผมอ่าชนิดนี้นี่ก็คือวัตถุดิบหลักนะผมวันนี้เราจะทำการเพราะว่าเพื่อมันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับเราก็จะใส่ตัวของเอ็นไก่เข้าไป
อืม จ้ะ อ่าอืม จ้ะ อ่า จ้ะ
อ่าเอ็นไก่เนี่ย
ปกติเขาใส่อย่างพี่โจ๊ก
ใส่ขอโทษนะครับใส่เท้าไก่
อื
อ่าแต่ว่าเขาจะแปลว่าเท้าไก่นี่มากินไปแล้วคนรุ่นใหม่เนี่ยจะว่าพุยพุยพุยตัวกระดูกไก่มันก็น่าเกลียด
ม แล้วบะปอถ้าตักต้มบะเปื่อยก็กินยากเห็นหม้อมันเหนียวอืม
ถูกต้อง เราก็เลยใจตัวนี้นะฮะเอ็นไก่ในการทำเมนูนี้อ่านะผมแล้วเครื่องเคราต่างๆนะครับก็จะแนะนำกันก่อนนะครับก็จะมีผักชีลาวนะครับผมแล้วก็จะมี
ค่ะ อ่า
นี่นะฮะใบแมงลักอ้าวแล้วก็มีต้นหอมนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าขาดขาดไปได้เลยนะฮะมันจะบาปาทันทีก็มีตะไคร้หั่นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวของกระชายอ่าใส่ให้เกิดความเผ็ดร้อน
อ่า มีใบมะกรูดชูรสชูโรงด้วยนะคะอ่า
อ่าถ้าใครมีพริกนะฮะพริกแดงจินดาก็ดีพริกกะเหรี่ยงก็ดีนะครับใส่เข้าไปตยในขั้นตอนที่เราทำมันจะเผ็ดมากๆอ่าเป็นลูกโดดนะครับผมฉะนั้นแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับป้าถึงดีกว่ามาทักทายเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะรังสรรค์กันเลยนะครับเพื่อนๆอ่าแต่ต้องบอกก่อนนะครับสูตรนี้นี่ไม่ใช่สูตรป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นสูตรป่าที่ทำให้ทุกคนทำได้ง่ายขึ้นทำสนุกขึ้นแล้วก็อร่อยใกล้เคียงกับสูตรเดิม
เป็นลูกโดด อืม ป้าทุดีก็เอาจานมารอแล้วอ่า ค่ะ หมายถึงวัตถุดิบหาได้อ่าใกล้ๆบ้านเราอ่า
ถูกต้องเลยนะครับผมอ่านะครับผมถ้าใครสะดวกตำพริกแกงเองนะครับแนะนำให้ไปซื้อที่ตลาดสดเพราะว่าตลาดสดมี everything jingle bell ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ
ร้านที่เราชอบอ่า
จ้าฉะนั้นแล้วเราก็มาเริ่มเลยนะครับผมอันดับแรกใส่น้ำมันก่อนนะครับเดี๋ยว AiJoke จะทำการผัดตัวพริกแกงเนี่ยให้มีความหอมมากกว่าเดิมนะฮะอ่าใส่น้ำมันเข้าไปนะครับเพื่อทำการผัดพริกแกงของเรานะครับ
อื ม ต้องถามก่อนว่าสูตรดั้งเดิมเปิ้ลผัดก่อน
เปิ้ลบะผัดครับก็จะต้มน้ำฮานะครับผมอ่านะครับ
อ่า อ่า
จุดแก๊สก่อนครับเอาเปิดวาล์วหรือยังจ๊ะอ่าวาล์วก็ไม่เปิดอ่าติดแล้วนะครับผมอ่ะนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราต้องรอให้ตัวของหม้อของเราร้อนก่อนสักเล็กน้อยนะครับอ่ะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับน้ำพริกนะฮะของน้ำยาป่าหรือว่าน้ำยาสวนสาธารณะนี้นะครับผมประกอบไปด้วยพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมกระชายนะครับผมแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆอ่า โชะนี่นะครับผมรอน้ำมันร้อนก่อนนะครับอ่า นี่นะครับผมอันนี้เขาก็แกว่งเหมือนกับผีมอนหนึ่งนะฮะอาเซียงท้ายกันวันนี้จะสำเร็จไหมนะฮะอาอาหารของเราจะสำเร็จไหมนะครับอ่าเอาแล้วนะครับตอนนี้พริกแกงเขาก็น่าจะเริ่มร้อนนะครับผมอ่ะเราก็เขย่าปลากระป๋องนะฮะ คือเนื้อปลามันเละอย่างนี้นะฮะเท่าที่เละที่สุดเท่าที่จะเละได้นะเพื่อนอ่า
อืมเหมือนใน
ตืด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 นี่นี่ก็คือบาร์เทนเดอร์นะฮะรุ่นใหม่นะฮะบาร์เทนเดอร์ปลากระป๋อง
ในแบบเช็คเลยนะคะเออ เออ จ้ะ
อ่านะฮะตอนนี้พริกแกงเราเนี่ยพร้อมแล้วน้ำมันเราพร้อมแล้วนะครับผมเปิดฝาปลากระป๋องไว้ก่อนเห็นไหมครับเราเช็คเรียบร้อยแล้วเนื้อปลากระป๋องของเราก็จะเละๆแบบนี้อบอกเลยว่าจึ้งมากนะครับผมใส่พริกแกงเข้าไปนะครับโอ้โห ผัดนะครับเพื่อนๆ ผัดที่มีความหอมนะครับ อ่า โอ้โห โอ้ยหอมมากเลยนะฮะ อ่านี่นะครับตะไคร้ยังเป็นชิ้นเลยอยู่นะเพื่อนๆตะไคร้กระชายนะฮะยังเป็นชิ้นๆอยู่นะครับอ่าพริกแกงเราทำไมหอมอะไรอย่างนี้นะฮะต่อไปเราใส่เนื้อปลาเข้าไปนะฮะอ้าวอย่างที่บอกไว้นะครับเราไม่มีตัวของปลาสดๆนะครับเราก็ใช้ปลากระป๋องแทนได้นะครับเพื่อน อ่าเข้าไปแบบนี้นะฮะตอนนี้เราจะผัดตัวพริกแกงน้ำมันแล้วก็ตัวของเนื้อปลากระป๋องเนี่ยให้มีความสุกและก็หอมนะครับ อืมกลิ่นนี่คือ หอมมากนะฮะเพื่อน อ่า นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวก็รอสักครู่นะครับระหว่างนี้เราก็เตรียมนะฮะเอาน้ำของเรานะฮะใส่เข้าไปในตัวของปลากระป๋องนะฮะนี่เพราะว่ามีเศษอยู่นะครับเศษนี่คือเนื้อปลานะครับแล้วก็จากภาชนะสติกทรงกลมของเราเราก็ใส่ไปนะฮะเพื่อที่ต้องการ คือตัวของ พริกของเรานี่ใช้งานแบบมีประสิทธิภาพแล้วก็เทเข้าไปนี่ อ่าผัดเข้าไปนะครับผัดให้มีความหอมเลยนะครับเพื่อน อืม กลิ่นพริกแกงนี่อร่อยมากนะ <laughs> ยังไม่ทันอะไร
แค่ แค่ได้กลิ่นก็อร่อยแล้วโอ้โห
คุณนี่ขี้ฟันมากนะฮะอ่า นี่นะครับผมเดือดบุดๆแบบนี้นะฮะเพื่อนอ่าเดี๋ยวเราจะรอเตรียมใส่ตัวเอ็นไก่เข้าไปนะครับรอกันสักเล็กสักน้อยก่อนนะครับผมนะเราต้องรอให้แบบเดือดสุดๆผัดจนแบบโบ๊ะๆเลยนะฮะเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวเนื้อไก่ของเรามันจะทำให้เกิดกลิ่นคาวนะครับเพื่อนๆตืดๆๆ
โอ้พอยังน้ำพริกปลากระป๋องนะพี่โจ๊กเนาะอื
นี่นะฮะ
ม
โอ้โหแต่ว่ากลิ่นพริกแกงคือสุดยอดมากๆเลยนะฮะตบมือให้ตัวเอง
อื้อหือ
เอาละนะฮะเดือดอย่างนี้แล้วนะครับผมอัญเชิญเอ็นไก่นะครับเข้าไปนะฮะใครที่จะใส่เป็นตีนไก่ตอนนี้ก็ใส่ไปได้เลยนะครับเพื่อน นะแต่ AiJoke เขาจะใส่ตัวของเอ็นไก่เพราะจะได้รับประทานง่ายขึ้นนะฮะมันต้องมาบ้วนกระดูกทิ้งปุ๊บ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 นะครับผม พัด
ทานสนุกเป็นของทานสนุก
อ่า ครับเดี๋ยวเราก็ต้องรอนะฮะเพื่อนนะ นี่เลยนะครับสวัสดีทักทายเจ็ดท่านนะครับสวัสดีทักทายป้าทุนดีนะครับรับชมจากจังหวัดราชบุรีนะฮะเพื่อน
ทีดีไม่ใช่ฉันอยู่ออสเตรเลียไม่ใช่
<laughs> รอกันไปนะครับผมอ่าก็เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราก็จะปิดฝานะครับเพื่อความร้อน ระอุถึงข้างในนะเพื่อนมาปิดไว้ก่อนนะครับ อ่า โอ้อร่อย
เสียงเดือดโบะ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 ข้างในนะคะ
เนื่องด้วยอากาศร้อนนะครับจากทรงผมที่แสนจะรอเราเฮาตอนนี้เป็นตัวของ ลูกกอกแล้วครับผมก็ขอเชิญข้าและบริวารถวายน้ำแดงด้วยนะครับ
<laughs> เปิดเองได้ใช่ไหม
เปิดเองได้นะครับ
<laughs>
โอ้ นี่คือแกงปลาแกงปลาแต่ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จ เอาแล้วนะครับ แบบนี้แล้วนะครับผมอ้าวโอ้โหกลิ่นที่ไม่ไหม้นี่หอมมากนะครับอ่า นี่นะครับผมตอนนี้นะฮะตัวของ ไก่ตัวของเนื้อปลาตัวของพริกแกงเนี่ยนะฮะผสมผสานกันได้เป็นที่เรียบร้อยและน่าพึงพอใจมากเลยนะครับผม AiJoke ก็จะใส่น้ำสะอาดเข้าไปนะครับผมอ่าอย่าลืมนะฮะน้ำที่เราทำการล้างกระป๋องของปลากระป๋องอย่าลืมเทนะฮะเพราะว่ามีเศษของเนื้อปลากระป๋องอยู่นะครับแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปเลยนะครับเพื่อนๆนะ นี่เลยนะครับใส่ไปใส่ไปครับ โอ้โห นี่นะครับผมโหสีสันนี่คือเด็ดดุเดือดมากนะครับเพื่อน อ่า นี่นะครับ
โอ้โหอร่อยแน่
แม่ครัวเราก็แม่ครัวตากล้องเราก็จามเลยนะครับเพื่อนๆอ่าตอนนี้เราก็ นะครับทำการเคาะก้นหม้อนะครับเพื่อนๆเคาะก้นหม้อนี้นะครับเพื่อที่จะอ่า ขูดตัวของพริกที่ติดปืนหม้อเฮานะครับคือ ปติดนะครับให้มันละลายนะครับเพื่อนอ่านี่นะฮะ เราอย่าไปคนบ่อยนะครับเพื่อนๆนะฮะทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสเพิ่มนะครับแต่ตอนนี้เราก็ต้องปิดฝาหม้อก่อนนะครับเพื่อนๆอ่าแบบนี้นะฮะเดี๋ยวรอกันสักครู่นะครับอ่าขออนุญาตก่อนนะครับ จะเอาห้าเม็ด
น้ำยาสวนสาธารณะเสร็จหรือยังพี่โจ๊ก
ยังบ่เซ็ตนะครับน้ำยังบ่เดือดนะครับพี่แอน
โอ้
โอ้นี่นะ
ปลูกต้นไม้แบบเสร็จเตื้อมันก่อ
<laughs> ยังไม่ได้ทำลู่วิ่ง
<laughs> ไหนขอดูหน่อยอ่ะโอ้
<laughs> นี่นี่นี่ โอ้
โ
นิ่งสนิทเลยครับ
โห รอต่อไปนะคะ
<laughs> รอกันต่อไปครับ to be continue ครับ
อือฮะ
<laughs> หยอกล้อกันนะครับสวัสดีทักทายสิบสามท่านที่อยู่กับเรานะครับ ช่วงนี้เป็นอย่างไรพ้องครับอากาศที่บ้านของแต่ละคนเป็นอย่างไรพ้องอากาศร้อนก็ครับแต่ว่านี่มีรายงานว่าจังหวัดเชียงใหม่ฝนตกเป็นหย่อมๆของพื้นที่
แต่ว่าลำพูนโดนทั้งฝนทั้งลมค่ะพี่โจ๊กอ่า
<laughs> อ่า ครับผมอ่าปีนี้ก็เป็นปีที่มันสุดๆมากเลย
เพราะว่าเปิ้นอ่ากรมกรมอุตุเนาะเปิ้นก็บอกไว้แล้วเนาะค่ะว่าคือเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมจนถึงสามเมษายนอ่าแต่ว่าจะอันภาคไหนหรือว่าจังหวัดไหนจะโดนเปิ้นก็ประกาศไปแล้วนะคะอ่า
ครับ อืม อืม โอ้ ครับ ครับอ่ะก็ต้องขอบอกกับพี่น้องที่เป็นชาวเกษตรกรด้วยนะครับแล้วก็คนที่มีบ้านพักอาศัยอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่นะผมอ่ะช่วงนี้นะครับก็ตัดแต่งกิ่งต้นมงต้นไม้นะผมเช็คดูหลังคาบ้านเรือนแต่ละหลังนะครับผมว่าเป็นอย่างไรพ่องนะครับรุดแลบรุดแลก่อเกาะซ่อมนะครับผมสำหรับกิ่งไม้เนี่ยนะครับผมเทศบาลก็บอกว่าถ้ามันสูงล้ำสูงเหลือก็ฮ้องเทศบาลไปเดี๋ยวเทศบาลไปจัดการให้นะครับผมอ่าโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานอันนี้ต้องระวังที่สุดเลยนะครับเพราะว่าภาคเฮานี้จะได้รับอิทธิพลจาก
ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ อ่าฮะ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ
จีนครับผมกับ
อ่า
แถวแถวตรงเส้นศูนย์สูตรมาปะทะกันแล้วก็จะเกิดเป็นลมฝนนะครับต้องระวังตัวสวัสดีทักทายป้าน่านนะครับสวัสดีครับอ่าระวังตัวนะครับเพราะว่าตอนนี้แต่อีสานนี่เปิ้ลเริ่มมีฝนแล้วแต่ก็ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ
ใช่ค่ะ ป้านาสวัสดีค่ะ ค่ะอ่าบ้านป้าน่านฝนตกก็ค่ะวันสองวันนี้เนาะเปิ้นบอกว่าภาคเหนือตอนบนฮือระวังฝนฟ้าและพายุฤดูร้อน
อ่า ครับ ตอนบนภาคเหนือตอนบนก็จะเป็นพวกอ่าเจียงใหม่เจียงไฮ้ อ่าแป้น่านอุตรดิตถ์ครับผมพะเยา
เออ เออ เออ
อ่าครับผมประมาณนั้นนะครับอ่าดูแลกันไปตัวนะครับเพื่อนๆปีนี้มาเอาแล้วนะครับน้ำท่วมนะมาเข้ามาเอาแล้วนะครับเขาอิดนะครับ
อืม เบาแล้วเนาะก็ได้เนาะ ถ้าเบาแล้วเหนื่อยขนาดน่ะ
วันนี้ก็ยังเที่ยวมาแล้วเตื้อ
จะปีแล้วนะท่านเนี่ยเขายังแบบเที่ยวมาแล้วเออ
ใกล้เที่ยวนะครับ หม้อน้ำบุตรให้ก็ยังไม่ได้ล้างดีเตื้อนะครับ
ค่ะ เออตึงน้ำท่วมตึงแผ่นดินไหวเนาะเออ
เออ ครบครบรถเออ
ครบยังบ่บ่อยากเจอครบรถอ่ะ
เป็นว่าฤดูกาลนี้นะครับเริ่มตั้งแต่หน้าฝนมาเนี่ยนะ
อืม
อ่ะฝนนี่เต็มเหนียวไปละ
อืม
หนาวนี่ก็เต็มเหนียวมาละ
อืม
ตอนนี้เข้าฮ้อนคิดว่าเต็มเหนียวเหมือนกัน
ฮ้อนก็เต็มเหนียวค่ะมันก็จะฮ้อนขึ้นทุกปีเนาะ
โอ้ ครับแผ่นดินไหวโอ
ก็ที่ว่าบรุษนั้นแต่ละปีที่เคยเจอก็แค่หวั่นไหวสั่นน้อยๆเนาะเออตอนนี้เขย่า
้ เออ เออ ครับผม ขยับ
โอ้ปีนี้เขย่าเลย
ขยับเหมือนผีมอนดึง
แม่น เขย่าแก
ครับอ่ะหลังจากที่ว่าเรากำลังอย่างกันอยู่ที่หน้าหม้อนี่นะครับผมหน้าเหมือนเจ๊น้อยหม้อรถยนต์นะครับหน้าหม้อต้มนี่นะครับเรากำลังแต่งขนมจีนสวนสาธารณะอยู่นะครับผม
เออ อ่ะ น้ำเออ อ่าเพราะไอ้หยังบอกมันเหตุผลหน่อยนี่ค่ะ
อ่า เนื่องจากว่าน้ำยาป่าเนี่ยฝีมือเฮาหนึ่งเฮาบ่ถึงสองคือของบางอย่างเฮาหาบ่ได้นะครับอ่าเฮาก็เลยทำเป็นแค่ขนมจีนสวนสาธารณะ
อืม อือฮึ และอีกอย่างนะคะน้ำยาป่าก็ต้องเผ็ดพี่โจ๊กต้องเผ็ดจัดเลยนะคะอ่าแต่พี่โจ๊กก็ยังหูอยู่นะคะแกกินเผ็ดมาได้ก็เลยเป็นสวนสาธารณะไป
จ้ะ อ่า ครับ ครับกินเผ็ดนักมาได้นะครับ อ่า สวัสดีครับไอ้ประทีปนะครับอ่าวันนี้เฮาเนี่ยขนมเส้นน้ำยาป่านะครับแต่
อ่า ป่าในเมืองนะคะ
แต่ขอฮ้องว่าขนมเส้นสวนสาธารณะนะครับตอนนี้เฮากำลังตั้งไฟเพื่อที่จะให้หม้อแกงฮ้อนกันก่อนนะครับอ่าก่อนหน้านี้นะฮะเอามาดูกันก่อนเนาะนะครับ
อ่าฮะ อือฮึ อืม
อ่าก็พริกแกงนี้เฮาก็จะใส่นะครับพริกแห้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับหอมแดงนะครับผมมีแหมกระเทียมแล้วก็กระชายนะครับเข้าไปโขลกด้วยกันนะครับแล้วเราก็เอาไปผัดกับตัวของนะครับ เนื้อปลากระป๋องแล้วก็ใส่ตัวของเอ็นไก่นะครับเข้าไปนะครับอันนี้เป็นเมนูประยุกต์นะครับผมกลิ่นหอมนะครับหอมกระชาย
ค่ะแต่ว่าน้ำพริกเนี่ยคือน้ำพริกน้ำยาป่าแล้วนะคะแต่ว่าวัตถุดิบอาจจะได้ ที่ใส่น่ะดัดแปลงเล็กน้อยประยุกต์เล็กน้อยอ่า
ครับ อ่าบักประคบนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็จะต้องใช้เนื้อปลานะครับเนื้อปลาสดๆเนี่ยนะครับ
อ่า ปลาช่อนก็ได้ปลานิลก็ได้ปลาทับทิมอย่างก็ว่าไป
อ่า ครับอ่านะครับเอามาโขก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 เนาะเอาไปต้มเอาไปย่างก็ได้เอาไปโขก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 กันแล้วมาใส่ผัดไปนี่แต่เฮามันเนี่ยมือเฮาบ่ถึง
นะ รวมกัน อืม ใช่ แม่นค่ะเออและอีกอย่างนึงวัตถุดิบเฮาหาบ่ได้
นะครับ น้ำก็เริ่มจะค่อยๆเดือดกำน้อยกำน้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะ กลิ่นหอมกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะปรุงรสเลยบอนะครับ
<laughs> กระชายไอ้อย่างก็ไม่ได้ใส่
อ่า
มันมีใส่นั่นก่อนพี่โจ๊ก
ครับอ่าน้ำเดือดสักเล็กสักน้อยอีแล้วนะครับผมเราก็ใส่นี่นะครับจักไข่หรือว่าตะไคร้เข้าไปนะครับเพื่อนๆอ่า
อืม
ใส่เข้าไปนะครับอ่า ค่อยๆใส่นะครับไปเจบดีโจ้งใส่นะครับเดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นใส่นะครับผมต่อไปก็ใส่นี่เลยนะครับอ่านี่คืออะไรอย่างนะครับผมนี่คือกระชายนะครับหัวละแอนซอยนะครับก็ซอยไปแบบนี้เลยนะครับจะได้มีกลิ่นหอมของตัวน้ำแกงน้ำยานะครับเพื่อนๆอ้าว
อืม ใบมะกรูดใส่เลยพี่โจ๊ก
ใส่ใบมะกรูดนะครับเพื่อนๆอ่านี่เลยนะครับนี่น้ำยาป่าสวนสาธารณะนะครับเพื่อนๆอ่ากันทำกันแบบง่ายๆแบบนี้นะครับผม
อืม อืม
อ่าปรุงรสนะครับผมใส่ตัวนี่นะฮะน้ำปลาร้านะครับยี่ห้ออันยังก็ได้นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใจแบบที่เฮากำนี่นะฮะหรือว่าถ้ามีน้ำปลาที่เด็ดๆก็ใส่ไปเลยนะครับ อ้าวใส่เข้าไปประมาณสัก สองปากแน่นะครับ ใส่ไปแล้วหอมเลยอ่า
อ่าเดี๋ยวค่อยชิมรสชิมชาติดูก่อน
เดี๋ยวค่อยชิมรสชิมชาติอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมก็ขอปิดฝาหม้อแกงต่อนะครับอ่าเดี๋ยวเรารอโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะแหมกำแม่นะครับบอกว่าวันนี้นะครับไอ้ประทีปกินข้าวแรงแล้วหรือครับเออข้าวแรงข้าวงายแล้วหรือยังนะครับแต่ป้อหน้านี้ให้จะกินแล้วรอกินข้าวตอนนะครับอ่าป้าทุนดีนี่ให้จะกินกันสลัดผักเคลอยู่นะครับ
อ่า เอา เออ นะฮะอ่าก็น่านี้กับข้าวปลาหลำมันหลากหลายแล้วก็อันน่าอร่อยมากเลยนะพี่โจ๊ก
ครับ อันนี้ป้ากินคนเดียวนะแอนเต็มโต๊ะเลยนะ
คิดพูดอีก อันนั้นตัวเจ้าแล้วพี่โจ๊กกินคนเดียวแล้วนะ ว่ามาถวายเพลเออ
หยอก หยอกหยอกล้อนะครับหยอกล้อนะครับ
ขออภัยนะคะขออภัย
คนที่อู้นี่เป็นพี่แอนคนเดียวเดยวมาเกี่ยวกันนะครับ
ก็แต่นะพอดีพระพระนี่จะกินนะของพ่อนานี่เยอะแต่จริงๆนะเออแต่หลากหลายหลากหลาย
เออครับผมกินเปิ้นฮ้องว่าเวลาคนเขาเนี่ยความสุขอยู่ที่ไหนพี่แอน
การกิน
ความสุขอยู่ที่การกินความสุขอยู่กับการได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าอ่าแวดตะลุ่มด้วยกันนะครับผมกินข้าวด้วยกันนะผม
แม่น ใช่อืม อืม อืม
บ้านเฮาฮ้องขันโตกเนาะนั่งแวดขันโตกนะครับกินด้วยกันเนาะครับผมสมัยก่อนนี่มันบาเพราะว่าโรคภัยมันนัก
เออ เออ อืม
ขนาดน้ำขันก็ยังวางข้างกันเนาะยกมาดื่มกันนะครับผมอ่ะ
เออ บางคนก็ล้างมือบางคนก็กิน
อ่ามันถูกต้องแต่ก่อนมันเป็นอันแต่นะครับผมอ่ะแต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่งคือถ้านั่งกินด้วยคนเฒ่าเนี่ยละอ่อนจะไปดีกินน้ำก่อนคนเฒ่าอ่าเขาต้องรอคนเฒ่านะกินเสร็จเรียบร้อยก่อนคนเฒ่ากินน้ำก่อน
เออ จะแก๊สก็แล้วเลยก็แล้วแต่
แม่นนะครับเปิ้นถือว่าเปิ้นฮ้องว่ามันเป็นวัฒนธรรม
ให้เกียรติ
ให้เกียรติผู้สูงอายุนะครับผมอ่าถึงแม้ว่าปูเขาจะแก๊สอย่างใดเข้ากระเด็นตกใส่ในอันคำสลุงใดเขาก็ต้องกินอ่าเพราะว่าสมัยก่อนนี่บอกตรงๆว่าโรคภัยมันไม่ได้นักอย่างนี้ครับผม
ผู้สูงอายุอืม เออ เออ ค่ะแล้วก็เปิ้นอันเคารพนับถือผู้อาวุโสอ่า
ครับผมอ่าก็เป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้มาได้
แล้วเวลา แล้วเวลานั่งนะคะสมมติว่าปู่เจือศาสตร์นั่งเนาะจะต้องเอาหัวเข่าเข้าข้างเดียวนะคะอ่าแหลบคนท้องว่านั่งแหลบ
ถูก อ่า ถ้านั่งแบบธรรมดาอีนะครับมันก็จะกินพื้นที่นะเราต้องนั่งแบบเฉียงเฉียงหน่อยนะ
เออ แบ่ง อ่าที่บ้านคนนักค่ะเลยต้อง
ครับผมแล้วที่สำคัญนะครับการกินเราจะเอาแขนเขาไปเน้นคนอื่นตัวเอง
<laughs>
สวัสดีครับ มาทักเด้อจ้า สวัสดีครับ น้องซาร่าครับอ่า
สวัสดีค่ะ
น้องซาร่าคนเซ็กซี่ของเรานะครับมาแล้วนะครับ
อือฮะ
น้ำแกงเดือดโอ้น้องซาร่ามาเจ้าของสูตร
โอ
เออคนอีคนนี่คือพื้นเพภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานอ่าเปิ้นเก่งเรื่องการทำขนมเส้นน้ำยา
้ อ่า แต่บอกก่อนว่าน้ำยาป่าคนนี้ไม่ใช่ป่าแต่อ้าวต้องออกตัวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวน้องซาร่าว่าอ๋อมันไม่ใช่สูตรแบบนี้อันนี้ประยุกต์ค่ะ
อ่า อ่า ครับอันนี้เป็นแนวประยุกต์นะครับอ่า
แม่นค่ะเพราะว่าอ่าวัตถุดิบต่างๆอย่างเช่นเนื้อปลาแท้ๆเราก็
นะ
หามาได้นะคะอีกอย่างเรามีความสามารถในไซส์กลางอย่างอย่างเปิ้ลนะ
ครับ อืม อ่าถึงแม้กระทั่งน้ำฮาเขาก็มาได้นะครับแต่เขาก็อัญเชิญน้ำฮาอีสานนะผมนี่นะผมเป็นยาชุบใจคนจนนะครับผมโดยพี่ไม้พี่รมพรนะฮะอ่าเปิ้นมาฮ้องเพลง
อืม ค่ะ แล้วเนื้อปลาก็เป็นปลากระป๋องค่ะอ่า
ครับ อ่าแล้วครับแล้วก่อนน้ำยาปลาที่ไหนมาเคยผัดอย่างเฮาเฮาผัด
ใช่ค่ะอ่าเฮานี่เลี่ยมไปเสียทุกอย่าง <laughs> อันนี้คือฉายาคือวิลเลียมอ่า
อืม เอ่อนะผมวิลเลียมเชคสเปียร์
ใช่
<laughs> นะ
อันนี้คือซีเรียม
น้ำแกงเขาเริ่มเดือดแล้วนะครับอ่าน้องสารบานะครับเฮาที่เราชอบเลยค่ะใส่ลงไปนะครับน่าดูดีนะผมอันนี้ชอบอันอย่างชอบบัวใส่ได้ก่อนครับ
อ่า อืม เอาที่กินได้ค่ะน้องสดาบอกว่าพี่โจ๊กค่ะเอาที่กินได้ค่ะพี่โจ๊ก
นี่นะครับผมนี่น้ำแกงเขาเริ่มเดือดแล้วนะฮะนี่โอ้ยนี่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 
โอ้
ทั้งศูนย์ทั้งเขียดขี้เด็ดหลายพี่สาวก่อนหลอนบอกว่าโมโหโมโหฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเอามา เอาไหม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 
อ่า ทั้งศูนย์ทั้งเขียดขี้เดียดหลายผู้สาวกันหล่อนบอกเลยว่าโมโหโมโหอ่ะอันยังโมโหน้ำแกงโมโหนะเพื่อนน้ำแกงน้ำยาป่าสวนสาธารณะปื๊บแบบนี้จ้าโอ้ย
ว้าว
นะครับอ่า
โมโหจริงๆโอ้โห
อ่าเปิ้นใส่ตีนไก่นะครับแต่ว่าเฮานี่ใส่เอ็นไก่นะผมเพราะเฮาต้องการคีบลุกความเป็นพระเอกนะครับเฮาก็ใส่ตัวของเอ็นไก่ไปถ้าจะมันคือพระเอกของเฮาเนี่ยครับคุณคุณกิมจีฮูอย่างเฮาเนี่ยไปกินแบบแทะแล้วก็ทุยทุยเนี่ยมันเสียภาพลักษณ์ของดาราเกป๊อป
คุณนี่ต้องเป็นคิมเปโด
<laughs> เอาแล้วครับน้ำเดือดแล้วน้องสาราว่าใส่อะไรอย่างก็ได้ก็ได้ที่ชอบนะครับผมต่อไปต้องขออัญเชิญนี่ขอเป็นรากผักน้องบ้านสารามาก่อนนะครับอ่าต้องขอขอบคุณเลยนะครับน้องสาราวันนี้คือทั้งใบแมงลักนะครับผมแล้วก็ผักชีลาวนะครับอ้าวใส่เข้าไปด้วยกันแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับมีต้นหอมนะครับใส่ไปตัวนะครับแบบนี้โอ้โห นี่เลยนะครับบอกเลยว่าโมโหโมโหนะฮะอ่า
<laughs>
มาล็อกเข้าปูนล็อกเข้าปูน
หัว หัวเกือบจิ
<laughs> โอ้โหนี่เลยนะฮะ น้ำยาป่าของเรา
อุ้ย
อ่าจะบอกปากว่าได้เต็มปากตบปากตบปากนะครับน้ำยานี้เป็นน้ำยาสวนสาธารณะนะ
อืม โอ้โห
รังสรรค์จากคนบะเต็มเต็งนะครับ
อืม เอาจีนใส่เอามาแขวนใส่อันนี้แกงจีนนี่นี่นี่เองบ่ใจ
โอ้โห ใส่แหมหน่อยถ้าใส่ขมิ้นแหมหน่อยแกงอ่อมเลยนะครับเนี่ย ครับอาหารแบบนี้จริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยวัฒนธรรมไทยนะฮะวัฒนธรรมอีสานวัฒนธรรมคนภาคเหนือเนี่ยจะคล้ายๆกัน
เออ เออ
จะกินอย่างลักษณะแบบนี้อ่าเป็นแกงเป็นอ่อมนะฮะเป็นต้มเป็นพริกแกงประมาณใกล้ๆกัน
อืม เปิ้นฮ้องว่าเครื่องแกงคล้ายๆกันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนวัตถุดิบที่เอามาใส่ได้เออ
ครับ ใช่เลยนะครับผมอ่าอย่างเช่นวันนี้นะครับผมอย่างที่บอกไว้นะครับผมย้ำแห่มกำนะครับสำหรับน้ำพริกนะฮะของน้ำยาแกงป่านะครับอันนี้ตำโดยคนเมืองนะครับผมจะประกอบไปด้วยพริกข่าตะไคร้หอมแดงกระชายนะฮะแล้วที่สำคัญนะผมอย่าลืมใส่ใบมะกรูดเข้าไปเล็กน้อย
ค่ะ อืม อือหือ
เสริมกลิ่นหอมนะครับส่วนปลาร้าและกะปิไม่ใส่นะครับเราจะใส่ปลาร้าตอนที่เราใส่ลงไปในตัวของน้ำแกงเลยนะครับนะที่จะได้รสชาติแล้วความกลมกล่อมนะครับนี่นะต้องขออนุญาตชิมก่อนนะครับขอเป็นตัวแทนนะฮะชิมก่อนนะครับ
อืม
น้ำมันต้องเผ็ดเนาะ
อืม
เผ็ดไปถึงที่สุดเท่าที่จะเผ็ดได้นะครับเพราะว่าเขาปรับรสชาติให้มีความใกล้เคียงคนเมือง
ต้องบอกว่าปรับรสชาติเต้าที่พี่โจ๊กกินได้
แล้วกลิ่นของกระชายนี่คือร้อนแรงมาก
อ่าฮะ
กลิ่นกระชายกลิ่นของใบมะกรูดนะฮะแล้วก็กลิ่นของผักชีลาวพร้อมทั้งกับตัวของ
ใบแมงลัก
ใบแมงลักมันหอมมากนะหอมจิ้มหอมเผ็ดหอมอร่อยนะครับเพื่อนๆนะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูที่เรารอคอยกันนะครับผมกับน้ำยาแกงป่าแบบสไตล์สวนสาธารณะนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราก็มาแบ่งกันเลยนะครับผมวันนี้เราซื้อขนมเส้นมาหนึ่งกิโลนะครับเดี๋ยวก็ขอเจิญนะครับผมน้องซาร่านะครับพ่อน่านนครนะครับป้าทุนดีนะครับผมพี่แอนพี่โจ๊กนะครับผมมานั่ง
อือหือ คุณประทีปนะคะไอ้ประทีปเนาะเออ
คุณประทีปตัวนะครับผมขอโทษนะครับลืมไปนะครับผมมานั่งล้อมวงกินขนมเส้นน้ำยาสวนสาธารณะด้วยกันนะครับบอกเลยว่าลำมาก <laughs> และ
เลยเลย ปิดหรือยัง
ครับผมแบบพิเตอร์เพราะเราเดี๋ยวจะต้องต้มไก่ให้มันเปื่อยขึ้นก่อนนะครับเพื่อนๆนะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้านะครับ
อืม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  ขอบคุณค่ะเออ
ครับผม ถ้าใครยังรู้สึกว่าจางไปขาดไปก็เติมไปที่หลังได้ใครที่อยากจะมีลูกโดดนะผมเผ็ดๆแซ่บๆตอนนี้อัญเชิญมาใส่เข้ามา
ค่ะหรือว่าไข่ยังเผ็ดบ่พอเติมพริกป่นในถ้วยตัวเก่าได้นะคะอ่า
จ้านะผมอ่านะผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับน้องซาร่าป้อน่านนครนะครับอ้ายประทีปป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะครับที่เข้ามาอยู่เป็นกู้กันนะครับจะได้ไม่เหงาใน live stream นี้นะครับ
ค่ะ
ไว้ปะกันใหม่ในรอบหน้านะครับสำหรับรอบนี้ต้องขออนุญาตจอรรีไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสำหรับรักที่มีให้กันมานานขอบคุณครับสำหรับรักที่มี